สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม NEXTTO ในส่วนของใบมัดจำค่ะ เริ่มจากไปที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบน เลือกใบมัดจำ กดเพิ่มเอกสารที่เครื่องหมายบวกตรงกลางหรือมุมขวาบน โปรแกรมจะรันเลขที่เอกสารให้ค่ะ โดยวันที่เราสามารถแก้ไขได้ แวต ในที่นี้เราจะใช้เป็นไม่มีแวตค่ะ หน่วยเงินเป็นบาทค่ะ ต่อไปเราจะกดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มบริษัทค่ะ จากนั้นเราจะใส่เงินมัดจำค่ะ ในส่วนของการชำระเงินจะมี สาม วิธี คือเงินสด เครดิต และโอน ในที่นี้เราจะเลือกแบบเงินสดค่ะ เราก็ใส่ตามที่เราได้พิมพ์ไว้ได้เลยค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลครบแล้ว ให้เรากดติ๊กถูกมุมขวาบนค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของใบมัดจำค่ะ